สวัสดีค่ะ
อย่าลงนะ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนเพจผู้จัดการจุเลสายลุยคิวทองนะคะ วันนี้กลับมาพบจุเลแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกของลูกค้าจุเลค่ะ ลูกค้าที่น่ารักนะคะว่าทำไมถึงต้องเลือกซื้อรถกับจุเลแล้วก็รู้จักจุเลผ่านช่องทางไหนพี่ก๊อฟบอก เอฟ ซี จุเลหน่อยค่ะ
ค่ะ พนักงานบริการดีมากค่ะ ไปบริการเซ็นสัญญาถึงที่เลย รับรถไวมากค่ะ ไม่ถึงอาทิตย์ก็ได้รับรถแล้ว
ใช่ไหมคะไวมากสัญญาอนุมัติภายในกี่วันคะ
ค่ะ ภายในหนึ่งอาทิตย์เองค่ะ
หนึ่งภายในหนึ่งอาทิตย์นะคะแต่ที่แน่ๆของพี่ก๊อฟนี้น่าจะประมาณสองวันเนาะเช็คเกอร์ลงตรวจหน้าร้านเพราะพี่ก๊อฟทำอาชีพค้าขายผลไม้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ
อ่าอยู่แถวนวนครนะคะ
ค่ะ
ก็คือว่าเช็คเกอร์ลงปุ๊บวันรุ่งขึ้นอนุมัติเลยภายในสองวันอ่าแล้วทีนี้พี่ก๊อฟรู้จักกับจูเลผ่านช่องทางไหนคะ
ถูกแล้วค่ะ ใช่ค่ะ ช่องทางมีเพื่อนแนะนำค่ะ
เขาบอกว่ายังไงคะพูดถึงจูเลยังไงบ้าง
ก็เซลล์บริการดีค่ะ บอกให้มาซื้อที่นี่ได้เลย บริการดีมาก รับรถเร็วค่ะ
อ่ะแล้วพอเขาบอกว่าหนูบริการดีแล้ววันนี้พี่มาเจอหนูตัวจริงเสียงจริงนี้แล้วแบบรู้สึกยังไงบ้างแบบประทับใจอย่างที่เขาพูดไหม
ประทับใจมากค่ะ น่ารักมากค่ะ บริการดีมากค่ะ
โอเคค่ะยังไงขอบคุณมากๆนะคะที่ไว้วางใจให้จูเลดูแลจูเลนะคะขอให้พี่นะคะกิจการเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ขอให้ค้าขายเฮงๆรวยๆปังๆนะคะลูกค้าเต็มร้านไปเลยแล้วก็ที่สำคัญงวดที่จะถึงนะคะขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ อ่าพี่ก๊อฟก่อนก่อนเราจะอ่าจบคลิปนี้บอก เอฟ ซี จูเลหน่อยว่า Toyota Ayutthaya พนักงานเป็นยังไงบ้างคะ
พนักงานน่ารักมากค่ะ บริการดีมากค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะยังไงฝาก เอฟ ซี แฟนเพจจูเลด้วยนะคะใครคิดจะซื้อรถนะคะอย่าลืมคิดถึงจูเลผู้จัดการสายลุยคิวทองนะคะพร้อมทีมขายคุณภาพนะคะบริการดีแน่นอนลูกค้า confirm ไหมคะ
confirm ค่ะ
โอเคค่ะวันนี้จูเลมีดอกไม้สวยๆมอบให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย